ข้อควรรู้การตัดหนังหน้าท้อง ห้องสมุดด้านศัลยกรรมความงามเพื่อการตัดสินใจที่มั่นใจสำหรับทุกคน Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง ปัญหาของคนไข้ที่มาปรึกษาเรื่องการผ่าตัดตัดหนังหน้าท้องนะครับ หลักๆก็คือหน้าท้องหย่อน นะครับ อันที่2ก็คือหน้าท้องแตกลายนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือเป็นคนไข้ที่ เคยตั้งครรภ์มาก่อน แล้วพอมันหด แต่ว่ามันก็จะหดไม่สุดนะครับ มันก็จะมีความหย่อนคล้อยอยู่บ้างนะครับ กับอีกอันนึงก็คือพอมันยืดในบางกรณีถ้ามันหน้าท้องมันแตก พอตอนมันหดแล้วเนี่ยไอ้รอยแตกทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็จะยังคงอยู่นะครับ มันก็จะทำให้เห็นเป็นรอยผิวหนังแตกลายได้นะครับ อันนี้คือปัญหาที่การผ่าตัดหนังหน้าท้องเนี่ยจะสามารถช่วยแก้ไขได้ ผ่าตัดหนังหน้าท้องมีกี่แบบ แบ่งง่ายๆเป็น2แบบนะครับ ก็คือแบบมีการลงแผลรอบสะดือ หรือเรียกว่าการย้ายสะดือนะครับ กับอีกแบบนึงก็คือไม่มีการลงแผลรอบสะดือ ก็จะเป็นแค่แผลเหนือหัวหน่าวเฉยๆนะครับ ในคนไข้ที่มีความหย่อนค่อนข้างมากเนี่ยนะครับ ปานกลางถึงมากเนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องเป็นการลงแผลเหนือหัวหน่าว แล้วก็มีการลงแผลรอบสะดือนะครับ เพราะว่าเราต้องตัดผิวหนังส่วนที่มันอยู่ใต้ต่อสะดือออกไปเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการย้ายเปิดรูสะดือใหม่นะครับ แล้วก็เย็บแผล แต่ในคนที่อายุไม่มากหรือว่ายังหย่อนคล้อยไม่มากนะครับ แล้วต้องการเก็บแค่นิดหน่อยเนี่ย ก็จะเป็นการลงแผลเหนือหัวหน่าวเฉยๆนะครับ แล้วก็ดึงเนื้อลงมา ตัดส่วนที่มันหย่อนออกแล้วก็เย็บนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับบริเวณรอบสะดือ อื่นๆที่อาจจะต้องพิจารณาร่วมด้วยก็คือในคนไข้ที่หน้าท้องหย่อนเนี่ยในหลายๆครั้งนะครับ จะมีเขาเรียกว่าไขมันที่มากเกินบริเวณท้องด้านบน สีข้างสะเอว ถ้าอยากจะจัดการให้มันดีเนี่ย บางทีจะต้อง มีการดูดไขมันร่วมด้วย เพื่อทำการ ให้มันลีนไปพร้อมๆกัน เพราะว่าการตัดหนังหน้าท้องเนี่ยหลักๆคือการจัดการไขมันกับผิวหนังส่วนเกินที่มันอยู่ใต้ต่อสะดือนะครับ แต่ไขมันที่มันอยู่เหนือสะดือ ก็ดีที่มันอยู่ตรงสีข้างที่มันอยู่ตรงสะเอวก็ดีเนี่ย อันนี้เนี่ยจะต้องแก้ไขด้วยการดูดไขมันร่วมด้วยนะครับ ถ้าอยากจะทำ ในส่วนของหน้าท้องแตกลายเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นมากน้อยแค่ไหน ถ้าส่วนของหน้าท้องแตกลายเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าสะดือ อันเนี้ยการตัดหนังหน้าท้องเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดี คือเราตัดออกได้เกือบทั้งหมดหรือทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าส่วนที่มันแตกลายเนี่ยมันลามขึ้นมาอยู่เหนือสะดือเนี่ย อันเนี้ยส่วนที่มันเหนือสะดือมันจะทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าผิวหนังส่วนนั้นเนี่ยเราปกติเราจะไม่ตัด เพราะถ้าตัดแล้วเนี่ยมันจะแผลมันจะเย็บไม่ได้นะครับ มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องลีฟตรงนั้นไว้นะครับ แต่ว่าในส่วนที่มันอยู่ใต้สะดือเนี่ยก็จะถูกจัดการตัดออกไปพร้อมกับผิวหนังแล้วก็ไขมันส่วนเกิน ตอนที่เราทำผ่าตัดหนังหน้าท้องครับ แผลผ่าตัดหนังหน้าท้องเนี่ยจะเป็น ตำแหน่งเดียวกันกับแผลผ่าตัดซีซ่านะครับผ่าตัดคลอดลูก เพียงแต่ว่าอาจจะยาวกว่า นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า มันหนังที่เราต้องตัดออกเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยมันคือตำแหน่งเดียวกันแค่ จากแผลผ่าตัดคลอดลูกเนี่ยมันจะต้องขยายออกในแนวข้างครับ ในส่วนแผลผ่าตัดนะครับ ในช่วงแรกๆอาจจะเห็นเป็นรอยได้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไร ก็เดี๋ยวรอมันจะค่อยๆจางไปเอง ถ้ามันมีนูนก็ค่อยพิจารณาว่าจะต้องฉีดยาหรือว่า ปิดซิลิโคนชีทหรืออะไรก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ไม่ต้องทำอะไร มันยุบของมันมันจางของมันไปเองนะครับ หลังผ่าตัดหนังหน้าท้องเนี่ยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องให้นอนแบบงอตัวนิดนึง เพราะว่าแผลมันอยู่หน้าท้องเนาะ เราก็ไม่อยากให้แผลมันตึงมากนะครับ ภายในสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะค่อยๆให้ลุกขึ้นยืนเดินแล้วค่อยๆยืดตัวได้ครับ1อาทิตย์เนี่ยก็ควรจะเดินได้ปกติแล้วนะครับ ก็จะมีแผลผ่าตัดโดยปกติจะตัดที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาจจะมีสายระบายที่จะเอาออกในช่วงระหว่างอาทิตย์นี้ แล้วก็ จะให้ใส่สายรัดหน้าท้องไว้ประมาณ 4-6 สัปดาห์นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการบวม ซึ่งเราจะรอให้มันเข้าที่ก็เหมือนกับการผ่าตัดอื่นๆ 3-6 เดือนถึงจะเข้าที่นะครับ หลังผ่าตัดถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะควบคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วย 2 สิ่งนี้ก็จะให้ผลการรักษาในระยะยาวที่ดีนะครับ ถ้าเกิดเราผ่าไปแล้วเรากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมเนี่ยโอกาสที่ไขมันมันจะกลับมาพอกใหม่ หนังมันจะมาหย่อนใหม่เนี่ยมันก็จะมีได้สูงกว่าครับ ตัดหนังหน้าท้องแล้วมีลูกได้อีกไหม ถ้าตามทฤษฎีเนี่ยก็ได้ แต่ว่าถ้าในทางปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่าเวลาเราตัดหนังหน้าท้องเนี่ย นอกจากผิวหนังที่เราตัดออกไปแล้วเนี่ยนะครับ ไขมันที่เราออกไปแล้วเนี่ย เราจะมีการเย็บกระชับส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วย คือในคนที่หน้าท้องมันหย่อนเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเกิดจากกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ถ้าเกิดเราจะตั้งครรภ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะลำบากหน่อย ฉะนั้น โดยปกติแล้วในทางปฏิบัติเนี่ย ถ้าแพลนที่จะมีลูกหรือมีบุตรอีกเนี่ย ก็ไปจัดการตรงนั้นให้เสร็จก่อน แล้วถ้าเราไม่มีแผนที่จะมีบุตรแล้ว ก็ค่อยพิจารณาเรื่องผ่าตัดหนังหน้าท้องได้ครับ
ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมออุ้มยศด้วยครับ
Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง